สวัสดีครับป๊าป๊าครับ โอ้ย วันนี้ มาที่โรงเรียนมินตาอีกแล้วนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบของโรงเรียนมินตา ต้นไม้ก็จะเยอะนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะหันให้ดูป้ายชื่อโรงเรียน แวบนี่ประตูโรงเรียนนะครับ อ่า โรงเรียนอนุบาลบ้านพลอยภูมิอ่า แล้วก็อันนี้เป็นฝั่งประถมนะครับ อ่าหันมาคุยกันก่อน แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรที่โรงเรียนมินตา วันนี้ มินตามีการแสดงชุดหนึ่งอีกแล้ว แล้วก็เป็นการโชว์ว่าวันนี้มินตาทำอะไรได้บ้างแล้วในอนุบาลสามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้มินตาจะโชว์อะไรบนเวที อันนี้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มตั้งแถวกันแล้วว่าจะแสดงอะไร
เล่านิทานให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง <laughs> ลมเพลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร ขอดอกบัวตูม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พร้อมๆกันค่ะหนึ่งสองสามสวัสดี ชวนชมหมู่ไม้ในป่านั่งลง ค่ะก็สำหรับกิจกรรมแรกนะคะก็จะเป็นกิจกรรมตื่นรู้นะคะที่บูรณาการการใช้เรื่องของภาษาการเล่านิทานเข้ามารวมกันและการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะเข้ามาด้วยกันนะคะ กิจกรรมตื่นรู้นี้ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมให้เด็กๆสู่การเรียนรู้ในกิจกรรมอื่นๆต่อไปนะคะ เด็กๆตบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ ค่ะ นี่เป็นกิจกรรมชุดที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเข้ามารวมกันกับคุณครูนัทก่อนสำหรับกิจกรรมที่สองนะคะ เป็นกิจกรรม
หนูเกิดอะไรขึ้นคะ
หลงทาง
โอ้ทำไมหนูหลงมาอยู่หน้าร้านโดนัทอะคะ หลงกับใครเอ่ย
คุณพ่อคุณแม่
อ๋อ แล้วให้พ่อพาไปไหนคะ
โอเคค่ะแม่
จำได้เหรอคะลูก
เ
ตูด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครพูดอยู่ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ใครพูดครับ
คุณตา
อ้าวทำไม แล้วมินตาอยู่ไหนโลก
อยู่เซเว่น
อ้าวไปทำอะไรตรงนั้นโลก เนี่ยป๊าป๊าหาไม่เจอเลยเนี่ย อยู่เซเว่นตรงไหน
ตรงหน้าร้านเซเว่น
เหรอเซเว่นสาขาไหนอะ แถวโรงเรียนหรือเปล่า
ใช่
เหรอแล้วมีใครอยู่ด้วย
คุณป้า
อ๋อโอเค ขอพูดกับคุณป้าหน่อยนะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
คุณพ่อตอนนี้น้องอยู่หน้าร้านโดนัทนะคะ
อ๋อได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปรับครับ
เดี๋ยวคุณป้าคุณพ่อมารับที่คุณป้านะคะ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
มีคนสังเกตเห็นคุณครูหลินแล้ว แวบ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  เด็กๆขยับไปทางซ้ายมือก้าวไปสองครั้งหนึ่งสอง เอาละจ้ะเดี๋ยวเราจะเดินไป นะคะประจำที่เครื่องดนตรีของตัวเองแต่ละ เครื่องเลยนะคะ พร้อมไหมคะอ่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปประจำที่เครื่องดนตรีก่อนละกันค่ะเชิญค่ะ อ่าเด็กๆถอดรองเท้าเรียงนะคะคุณหลินจะส่งไมค์ต่อให้อาจารย์วีระแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยว ครับก็สวัสดีกับท่านผู้ปกครองอนุบาลสามทับสามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ภูมิผลิใบของชั้นอนุบาลสามนะครับ ซึ่งเป็นห้องสุดท้ายนะครับของอนุบาลสาม เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับเอ่อเดี๋ยวจัดจัดเด็กนั่งก่อนนะครับอ่า ได้ได้
ได้นะ
อ่าโอเคไป พร้อมยังครับพร้อมไหมเอ่ยนักเรียนพร้อมไหมครับ พร้อมยังครับ อ่าพร้อมแล้วครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นภูมิผลิใบนะครับธรรมชาติกับตัวเราและสังคมนะครับเพราะฉะนั้นดนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งของในภูมิผลิใบนี้คือธรรมชาติของเด็กนะครับเพราะฉะนั้นในการฝึกดนตรีนะครับตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงณวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเทอมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กจะได้ไปก็คือเรื่องสติปัญญาสมาธินะครับแล้วก็กำลังกล้ามเนื้อของแขน เพราะฉะนั้นการเล่นดนตรีต้องใช้พลังจากแขนของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นใช้ความสัมผัสหลายๆอย่างระหว่างสมองกับร่างกาย นะครับให้มัน balance กันเพราะฉะนั้นดนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกสมาธินะครับเพราะฉะนั้นดนตรีที่จะออกมาได้ต้องออกมาด้วยความพร้อมเพรียงด้วยกันทั้งหมดทุกเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเล่นดนตรีเล่นเดี่ยวทีละชิ้นมันจะเล่นง่าย ใครๆก็ตีได้นะครับแต่ว่าเล่นทั้งวง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเดี๋ยวก็ให้ผู้ปกครองลอง ชมดูนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเริ่มต้นก็ขอเสียงจากผู้ปกครองปรบมือให้กับเด็กๆเลยครับ นะครับเสียงนี้คือเสียงสวรรค์พร้อมไหมเอ่ย อ่าพร้อมแล้วสวัสดี
ทั้งหมดสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ครับ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ ทั้งหมดสวัสดีคุณครู สวัสดีค่ะคุณ วีระสุขสวัสดิ์
อ่าพร้อมไหมเอ่ย พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นในเทอมนี้ก็จะเล่นด้วยกันทั้งหมดเจ็ดเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นเจ็ดเพลงด้วยกัน นะครับและสำหรับในเทอมหน้าก็จะเป็นเพลงใหม่ทั้งหมด ชุดนี้เป็นชุด basic นะครับเป็นการฝึกเบื้องต้น นะครับเดี๋ยวจะให้ผู้ปกครองดูว่าเบื้องต้นมันยากยากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วเดี๋ยวเทอมหน้ามันจะยากกว่านี้อีกเท่าตัวนะครับอ่าพร้อมแล้วเอ่ย เพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีเราทุกเครื่องจะมีครูบาอาจารย์นะครับก่อนจะเริ่มก็ต้องเตรียมไหว้นะ ครับเพลงแรกก็จะเป็นเพลงแขกวรเทศนะครับเป็นบทฝึกนะครับเพลงรอบนะ ครับอันนี้ก็เป็นเพลงฝึกเพลงแรกนะครับเป็นเพลงแขกวรเทศนะครับต่อไปมาฟังเพลงฝรั่งกันบ้างอ่านักดนตรีไทยเล่นเพลงฝรั่งเป็นด้วยนะ เพลงอะไรเอ่ย อ๋อ Jingle Bell นะครับผู้ปกครองรับชมได้เลยนะครับ Jingle Bell อ่าสองรอบชัดๆเยี่ยม ไม่ยอมไม่ยอม นะครับพอจบเพลงปุ๊บมีเสียงปรบมือปั๊บเนี่ยโอ้โหคือกำลังใจอย่างงามนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆเรานั่งตีสังเกตไหมครับหน้าจะไม่ยิ้มเลยครับพอยิ้มไม่ได้ยิ้มเดี๋ยวตัวโน้ตออก เดี๋ยวเพราะนั้นก็เขาจะต้องก้มทำหน้าเคร่งเครียดไปเพราะว่าเขาต้องจำทั้งโน้ตจำทั้งมือจำหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้อภัยเด็กๆนะเดี๋ยวบอกว่าเด็กๆนักดนตรีวงนี้ทำไมตีไม่ยิ้มเลยทุกวงเหมือนกันไม่เคยยิ้มเลย ในระหว่างที่บรรเลงนะครับอ้าวต่อไปเป็นเพลง เต่ากับงูอ่ะ เต่ากับงูสี่รอบนะเนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นเพลงเต่ากับงูนะครับ เพราะฉะนั้นการตียิ้มนิดๆนะก็จะสวยถ่ายรูปมาสวยมากเลยไม่ต้องเคร่งเครียดมากนะเออเพราะว่าครูฝังชิปมาให้แล้วออกมาต้องพร้อมกัน นะครับต่อไปเป็นเพลงอะไรเอ่ย อ๋อแมงมุมลายอ่าโอเคเพราะฉะนั้นเพลงที่ผมให้เด็กเล่นส่วนมากจะเป็นเพลงที่เด็กร้องได้นะเป็นเพลงพื้นฐานเบื้องต้นนะครับอ่าแมงมุมลายเนี่ยครับ ให้เด็กนะ พร้อมนะ นะครับอันนี้ก็เป็นเพลงเพลงนางมุมลาย นะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องตกใจเด็กบางคน คนนู้นเล่นเล่นเก่งคนนี้เล่นไม่เก่งอันนี้เป็น เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นดนตรีมันต้องอาศัยเวลาทักษะมันเป็นทักษะในการฝึกซ้อมครับเด็กคนไหนตีมากซ้อมมากอันนั้นย่อมเป็นประโยชน์ของตัวเขานะครับเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเล่นได้หมดนะครับผู้ปกครองไม่ต้องวิตกกังวลนะครับเพียงแค่ว่าอาศัยเวลาอีกนิดนึงนะครับต่อไปเพลงอะไรเอ่ย อ่าเพลงเป็ด ครับอันนี้ก็เป็นเพลงเป็ดนะฮะต่อไปเป็นเพลงอะไรเอ่ย อ๋อหนูมาลีหรือเพลงแมวเหมียวเนอะอ่าโอเค อ่าสังเกตไหมครับ พอสังเกตไหมเวลาจบเนี่ยเด็กจะพร้อมกันหมดเลยฮะเพราะผมผมผมฝังชิปเอาไว้จบปุ๊บต้องพร้อมกันเป๊ะเลย ต่อไปเป็นเพลงที่ยากขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับเป็นเพลงเต้ยโถงหรือเพลงเซิร์งนะครับ เพราะฉะนั้นทีแรกว่ากะให้ว่าสองท่อนเทอมนี้ไม่ทันก็เอาไปท่อนหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวเทอมหน้าก็เพิ่มมาอีกท่อนหนึ่งนะครับอาเตรียมเพลงครับ ชัดๆนะอ้าวเดี๋ยว นิ่งๆเอาเดี๋ยว ครับอันนี้เป็นลักษณะการรวมวงทุกเครื่องเดี๋ยวจะให้ผู้ปกครองดูเครื่องแต่ละชนิดนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้อันนี้เรียกว่าระนาดเอกนะครับระนาดเอกเรามีอยู่ห้ารางอ้าวใครตีระนาดเอกเอาเตรียมเพลงแขกบอเทศสองรอบเอาสองรอบพอนะเตรียม แต่ว่าระนาดเอกนะอันอื่นไม่เกี่ยว เออเตรียมระนาดเอกนะ ครับอันนี้คือเสียงระนาดเอกต่อไปจะให้ผู้ปกครองฟังเสียงระนาดทุ้มใครตีระนาดทุ้มต้องรู้ตัวเองนะเครื่องแต่ละชนิดชื่อว่าอะไรอ่าระนาดทุ้มเตรียมแขกประเทศสองรอบเหมือนกัน ไม่ต้องไม่ต้องหันไปมอง เออไม่ตกใจ ไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้น
อืม
นะ เก่งมากอ่าต่อไปนะทุ้มฟังแล้วระนาดฟังแล้วต่อไปเป็นฆ้องวงฆ้องวงจะมีสองอย่างมีฆ้องวงใหญ่อยู่ข้างบนแล้วฆ้องวงเล็กอยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะให้ฟังพร้อมกันเลยของใหญ่กับฆ้องเล็กนะครับอ้าวเตรียมของเตรียม
เตรียมนะเตรียม วิดีโอนะ
รอบกัน เตรียม
<coughs>
มาเต็มเลยเอาจังหวะ
อ่า
อันนี้คือท้องวง เดี๋ยวต่อไปอังกะลุงด้านหน้าจะเอาฝั่งไหนก่อนดีฝั่งไหนก่อนยกมือด้วยใครชอบที่หนึ่งอ๋อฝั่งนู้นยกมือก่อนเอาฝั่งนู้นนะเอาฝั่งนู้นเตรียมแถบบอลเทศนะสองรอบ
ทั้งหมดพนมมือ ทั้งหมดขอขมาเครื่อง พุทธังขมามิธัมมังขมามิ สังฆังขมามิ มาตาปิตุขมามิครูบาอาจาริยังขมามิสัพพสิ่งทั้งหลายที่ลูกผิดพลาดพลั้งไปกราบขอขมาอภัยให้แก่ลูกด้วยพุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ มาตาปิตุวันทามิ ครูบาอาจาริยังวันทามิ ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณพระอาจารย์ธีระสุขสวัสดิ์ ทั้งทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม่ ป้าค่ะเข้ามาดูในห้องหนูก่อนป้าค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดู
โอเค ไหน หนูวาดอันไหนอ่ะ
ดูก่อนดูก่อนดูชื่อดูชื่อนิยัง
อันไหน อ๋อหนูวาดครูฝนเหรอ
ใช่
อ๋อ
นิยัง อินดี้อินดี้ว่าคุณนะ ฉันว่า
ไหนห้องหนู
ไหนที่หนูพูดกับ
หนูออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวหนูออกมาก่อน
นี่ไงที่หนูคู่กับภูมิ
นะ
อันนี้ของภูมิอันนี้ของหนู
อ๋อ
ภูมิหนู
อันไหนของหนู
อันนี้ของหนู หนูคู่กับภูมิ
เออ แล้วทำไมหนูวาดอย่างนี้อะลูก
เอาก็มี
อันนี้เป็นอะไรอะ
คู่อันนั้นคู่กับวินเทอร์
ต้นกล้ากับวอลวินเทอร์ทำการบ้านด้วยกัน
ใช่ นี่เป็นหุ่นตัวใหญ่ๆด้านของกล้าทำ
อ๋อก้าทำวินเทอร์และวินเทอร์ก็ให้ก้าทำ
อ๋อมี หนึ่ง สอง สาม ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด ไม่มีแล้ว ต่ออันนี้อันนี้ของหนูที่หนูบอก
อ๋อเหรอ อ๋อ